SeriesAroundMe วันนี้ชวนมารอดูซีรีส์นำแสดงโดย DingYuxi ประกบคู่กับ YangChaoYue เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซี โดยซีรีส์ Love You Seven Times 七时吉祥 จะออกอากาศทาง iQIYI มี สามสิบหก ตอน ผู้สร้างคือหลี่หนาน ดัดแปลงมาจากนวนิยาย Seven Fortunate Lifetimes เป็นเรื่องราวความขัดแย้งของเสี่ยวเสียงซื่อ รับบทโดย YangChaoYue เดิมเป็นเมฆมงคลในตำหนักของเทพผู้เฒ่า แต่โดนเสกให้มีชีวิตด้วยความเบลอหน่อยๆ เพราะเทพผู้เฒ่าเมา นางก็เลยได้เฝ้าอยู่ในตำหนักเย่เหลา วันหนึ่ง เทพชูคง รับบทโดย DingYuxi ได้บุกเข้าไปในตำหนักเย่เหลาโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องขึ้น ทั้งคู่ทะเลาะกันใหญ่โต ต่อสู้ฟาดฟันกัน ทำให้เกิดความเสียหายที่แก้ไขไม่ได้ เมื่อด้ายแดงแห่งโชคชะตาที่ใช้ผูกมัดชะตาความรักของทั้งสามอาณาจักร ยุ่งเหยิงไปหมด จักรพรรดิที่ทราบเรื่องเข้า เลยส่งทั้งคู่ลงไปยังโลกมนุษย์ เพื่อชดใช้ความผิด พวกเขาไม่สามารถกลับสวรรค์ได้ จนกว่าจะเผชิญกับความรักครบทั้งเจ็ดชาติภพ เรื่องราวความรักแต่ละชาติภพที่ทั้งคู่ต้องเผชิญ จะเศร้าสนุกวุ่นวายแค่ไหน รอติดตามชมได้ในซีรีส์ ก่อนจบคลิปฝากติดตามผลงานของ DingYuxi และ YangChaoYue กันไว้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย
I dove into the deep end.